ว้าย
ผมเอกเบิร์กไอสแตนนะผม สวัสดีครับพบกับเราอีปิกทอย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Epic Toy
รายการมหากาพย์ของเล่นจะรีวิวของเล่นบนโลกใบนี้นะครับผมอะไรวันนี้ครับดูจากชุดผมก็รู้เป็นอะไร
เป็นหมอ
เป็นคนบ้า
รู้จากไอน์สไตน์ครับผม
อ๋อเป็นนักวิทยาศาสตร์
ไอเบิร์กไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์
ไอเบิร์กไอสตาร์
ผมเอกเบิร์กไอน์สไตน์นะผม
ไอเบิร์กไอสแตน
เป็นพี่น้องกันนะผมวันนี้ครับจะมาทดลอง
พี่น้องอายุห่างกันเนาะ
แล้วนี่พี่ว่าเล่นสงกรานต์เหรอพี่
ห่างกับเรามากเลย
อะไรนี่
หมาลายจุดไงเนี้ยหมาลายจุด
อ๋อนี่ทดลองวันนี้จะมาเล่น
ใช่อันนี้ทดลองอันนี้
อ๋อแค่นี้เหรอ
แค่นี้
เสร็จแล้วครับ
โอเค
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ลองเล่นไม่ใช่ อันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันเนี่ยอันนี้คือแบบเกริ่นน้ำเยอะน้ำน้อยเสียงจะต่างกันแต่มือต้องสากอย่างนี้นะครับ น้ำติดมืออย่าคิดลึกมันไม่ดี
เขาไม่ได้คิดอะไรเลย
อย่าทำ
อ๋อนี่
อะไรอะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้ทีมมายากลว่ะ
ไม่ใช่มายากลทำได้ดู
แล้วมันคืออะไร อ๋อมันคือหลักอะไรอธิบายน้องฟังเถอะ
คือมันฝืดมันเสียงมันอึดอึดอึดดังต่อเนื่องครับ ดังต่อเนื่องมันเป็นอย่างนี้อธิบายไม่ถูกอ่ะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์
วันนี้ครับเราจะมีการทดลองที่พิเศษทำน้ำลาวาครับผมพอเถอะโอ้โห
ทำน้ำลาวา
เหรอ
ทำน้ำลาวาครับแต่เดี๋ยวก่อน วันนี้ไม่ทำแค่อีบิกทอยครับผมเรามีช่องนี้ครับ
อะไรวะ
เราที่ช่องอะไรน้องๆไม่รู้มันเป็นอย่างนี้ช่องนี้
ปวดขี้หรือเปล่าเนี่ย
อย่างเงี้ย
อ๋อเออว่ะคุ้นๆอยู่เคยดูว้ายแม่งตะโกนขึ้นมาเส้นบางๆขั้นอยู่นะกล้าแสดงออกกับบ้า
ใช่
อ๋อแล้วเขาอยู่ฝั่งไหน
น่าจะบ้า
ผมเลยเชิญช่องละเมอครับผม
เย้
ที่ดีๆเขาไม่เข้าครับเห็นไหมครับทดลองมนุษย์จริงๆมาทางใต้โต๊ะครับ
ไหนอะ
อ้าวสวัสดีครับ
ไอ้นี่
เล่นมุกเล่นมุก
สรุปพี่วาวบอกบ้านนี่เรื่องจริงใช่ไหม
จริงเนี่ยสังเกตดูคนบ้ามันแต่งตัวคล้ายกันนะ
ครับผม
เฮ้ย
เข้าเรื่องวันนี้ทำน้ำลาวาครับผมก็เลยคุยกับละเมอว่าเราจะทำร่วมกันอุปกรณ์มีบ้างไปดูกัน
อย่างแรกครับสีผสมอาหาร
อย่างที่สองน้ำค่ะ
น้ำมันพืช
ฟันปลอมครับผม
ฉันบอกมาไม่ใช่
เอ้า
เม็ดฟูทำความสะอาดฟันปลอมไปมั่วขั้นตอนแรกนะคะเราเอาน้ำเปล่าค่ะใส่ปริมาณประมาณนี้ต่อไป
ใส่น้ำมันพืช
ใช่ค่ะใส่เราจะใส่เยอะหน่อย
ทำไมอ่ะ
ใส่น้ำมันเครื่องได้ไหม
ได้
น้ำมันนี้
มีก็ไปเอามา
ใส่น้ำมันพืชครับลงไป
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ปั๊บดู
มันแยกชั้นกันค่ะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยระบบอธิบายเป็นครับน้ำมันน้ำหนักเบากว่านะครับผมส่วนน้ำเปล่าหนักกว่าครับมันเลยลอย
ครับใช่เลย <laughs> ต่อไปใส่สีผสมอาหาร
สีแดงเลย
สีแดงใช่ไหม
เฮ้ยสีละเมอ
ไม่กี่หยดก็พอ
อ๋อบอกน้องๆไม่กี่หยด
อู
ไม่กี่หย้ดบ้าน
ไม่กี่หยดแต่มันลงไปชั้นล่างสุดเลยนะ
แต่มันลงไปชั้นล่างสุดแล้วแสดงว่าน้ำมันนี่คือเบามากนะเบามากนะ
ใช่ค่ะ เราเมื่อใช่แล้วครับเบามากครับผม
เบามากนะครับผม อะไรวะ
น้ำมันไม่เปล่า
อะไรพี่วะ
ย่ามันจะกระดกลิ้นทำไม
ต่อเลยดีกว่า
เอาต่อ
ตัวทำปฏิกิริยาของเราในวันนี้นะคะ นี่
เม็ดฟู
เม็ดฟู
อร่อยเหรอพี่
ไม่รู้
ก็นึกว่าแบบใส่ฟันปลอมอย่างงี้ก็เลยแช่ในปากเลยก็ได้
เดี๋ยวลองชิม ลองดิ มันฟูมันฟู
มา
ใส่ขั้นตอนใส่ไป
ใส่ ปึ๊บ ลุ้นลุ้นลุ้น อ่ะใส่
เอาแล้วเฮ้ยฟูแล้ว
ลอยเป็นลาวาเลยโอ้โ
โอ้ยโคตรสวย
โอ
ห้
มันเหมือนเลือดเลย
อุ้ยสีเยอะไปไหมอ่ะ
โอ้โห
สีเยอะหรือเปล่าเอางี้เดี๋ยวเราทำอีกสักสองสีดูก่อนนะไปดูกันนะผม
มาเรามาทำสีที่สองกันดีกว่าเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน
คงมือนนคึงคงมือไม่ร่วงหรอกเนาะ
ละเมอแลบทั้งทีโห ครึ่งโม
คงมือคงนี่ครับดูน้ำมันมันลอยขึ้นมา
เห็นไหมเพราะมันเบานะครับผม
สีเขียวเลย
ต่อไปสีเขียวนะ
เฮ้ย
เอ้ย
โอเคประมาณนี้ใส่เป็นฟูเลยใส่เป็นฟูเลยใส่ใส่ใส่
เม็ดฟูนะหนึ่งสอง
เฮ้ย
เอ้ยนี่ไงสีมันแบบค่อยๆแบบ
นี่ต้องงี้ต้องงี้
โอ้อีปิกทอยอะทำแค่นี้มันธรรมดาไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็เหมือนกับจรวดใช่ไหมที่ 4,900 อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันครับเหลืออีกประมาณ50 เมตรก็จะใส่ให้หมดไปดูว่ามันจะแบบขนาดไหนเดี๋ยวผมจะใส่ไว้
โอ้
ว้าว
ทุกอย่างที่มีให้หมด
น้ำลาวายักษ์ไง
ใช่
เหมือน acting อย่างงี้
เราต้องโอเวอร์ครับผม
มือเบรกเหรอ
ไปดูนะครับผมไปดู เมื่อกี้ทำแบบ basic ครับตาเอกเบิกไอสแตนทำนะครับผมตอนนี้ ครับตอนแรกผมเห็นทับทิมเทนะผมจะเทผม
ใจเย็นๆ
น้ำมันนะขอน้ำมันหน่อยครับทีม
นนว่า
สงกรานต์เหรอ
น้ำมันน้อยไปอ่ะ
ว่าจะเล่นสงกรานต์
เนี่ย
ไอ้นั่นมันไม่เยอะไปหรอนน
น้ำมันต้อง <laughs> แล้วก็ใส่ไม่หมดไงหกแน่
ยกออกมา พอแล้วพอแล้ว
นี่ไงเรียกว่าเทเลย
ต่อไปครับสีผสมอาหาร
พอแล้ว
หู
ฮานุ
เยอะเกิน
จริงเหรอมาเราจะ
50 เมตร
โคตรเยอะ
เอายังไงดี50 เมตร
มาขอช่วยด้วย
หยิบไป
ได้ด้วย
ใครลงก่อน
มันจะแย่งกันลงยังไงล่ะ
เอางี้นนเอกวาทับทิม
ทำงี้ทำงี้
มา
แบบนนดิ เฮ้ย
ทำแบบนน
ละเมอฉลาดว่ะ ก่อนหยอดครับ
ชนเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ กด subscribe ให้ช่อง epic toy และละเมอผมท้ายคลิปจะมีโลโก้ให้กดไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมไปครับผม
เราครับก็จะมีเพจสารพัดเพจขึ้นมาเหมือนกัน
สารพัดเพจ
ไปกด
แล้วเท
ใช่ค่ะ
อย่าลืมครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe แล้วกระทืบไลค์พวกเราด้วยครับ
มีเฟซส่วนตัวแจกด้วย
เอาเลยนนท์พร้อมไหมเอาหนึ่ง
อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วมา
หนึ่งสองสาม
ไป
อุ้ย
โอ้โห
เราจะใส่ยังไง
มันจะปะมันจะหูจะโอ้โห
โอ้
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเราไม่ได้ทำผง
ฟองพุ่งปี๊ด
เราไม่ได้ทำผงปี๊ด
ก็สวยเลยอ่ะ
เห็นไหมเป็นลาวาจริงเห็นป่ะ
โอ้ โหพื้น
มองไม่เห็นอะไรเลย
อย่าลืมนะครับนี่มันคือน้ำมันนะฮะ
จริงๆผมคำนวณแล้วผมน้ำลาวาเห็นไหมเป็นน้ำลาวาจริงเห็นป่ะ
ลื่นนะฮะ
อ๋อคำนวณมา
ถูกต้องเห็นป่ะ
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยชาวบ้านเขาทำสวยกว่านี้
เป็น อันนี้ไม่ได้คิดไงน้ำลาวาไหลออกมาแต่แค่ไม่ร้อนไงลาวาจำลอง
โอ้เฮ้ยมีฟองผุดๆด้วย
ฮะ
ดูดิดูดิดูดิ
ฟองปุด
ความร้อนลองนิ้วแตะได้ไหม
ๆไม่ร้อน
เออน้ำมัน
สุดยอดกับการทดลองของเรา
ดูมัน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 โอ้โหยังไม่หยุด
แม่งเหมือนสตรอเบอรี่ปั่นเลยอ่ะ
เออว่ะน่ากินอ่ะดูดิแบบว่าจับแล้วแบบโอ้ถ้าใครชอบนะคะครั้งหน้าอยากให้พวกเรารีวิวของเล่นอะไรคอมเมนต์บอกเราข้างใต้นี้ไว้เลยค่ะ
อย่างกับน้ำแตงโม
ตอนนี้เราขอไปแกล้งระเบิดก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ย โคตรเหม็น
อี
โอ้ย อี อีบิกทอยใช่ไหม อยู่ไหน โอ้ย แต่พาโดไปไหนกันดิ